Lord of the Buddha.
ต่าง ชาตินะครับที่ให้ความร่วมมือมาเที่ยวชม
In the front part consists of the consists of
สืบสานประเพณีอันดีงามของ
there are great birds
จังหวัดอุบลราช ธานี
which was head and
ร้อยสิบ แปดปีเทียนพรรษาเพื่อราชาของแผ่นดิน
elephants along with the kami, and the scene
นะครับ นี่คือขบวนยิ่งใหญ่นะครับขบวน
that Vessantara donates his royal
แรก ผ่านสายตาของพี่น้องทุกทุกท่าน
chariot and horses.
นี่คือแชมป์ชนะเลิศอันดับ
In the middle of the scene,
ถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ เป็นประเภทแกะสลักขนาดใหญ่จากวัดทุ่งศรีเมืองนะคะ เรื่องราวนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบุญมหาชาติ ทานกันนะคะ ฉากหน้าประกอบต้นเทียนนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเวสสันดร เกี่ยวกับการแจกทานครั้งยิ่งใหญ่นะคะ พร้อมด้วยพระนางมัทรีกันหาชาลี เสด็จออกจากพระนครค่ะ ตอนหน้านะคะจะเห็นเป็นรูปคชปักษาขนาบข้างด้วยกินรี แล้วก็จะมีพระเวสสันดรที่ได้พระราชทานม้าช้างนะคะ ส่วนตอนกลางเนี่ยก็ยังเป็นต้นเทียนที่ เรียกว่าทุกคนก็ ลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจเพราะว่าติดตามข่าวคราวทั้งจากสื่อออนไลน์แล้วก็โลกโซเชียลนะคะ สวยงามยังสวยงามอยู่
As you can see the spectacular work of the handmade human being. Yesterday they got accident, but um, but finally they got back up and back on right on stage and back.
ค่ะ จะเห็นภาพของพระพิฆเนศนะคะ ก็จะเป็นปริศนาธรรมนะคะ มีพระธรรมจักรซึ่งหมายถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็จะมีภาพของพระนารายณ์ทรงหงส์รองรับต้นเทียน นะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับก็ลุ้นกันระทึกนะครับสำหรับวัดเมืองเดชพอมาวันนี้
ใช่ค่ะ
นะครับทุกท่าน
สามารถนำเข้าขบวนได้สวยงามด้วย
ครับครับคงจะได้เห็นความ